เจ้าใจมึงมาแต่อยู่นี่ กับแฟน
กับแพม มาบนบายพวกมันนอก พวกหน้าจืดอย่ามาบนบายไป
โอ้นั่นน่ะก็ไปอีน้ำเขาเถื่อน
น้องให้นั่นนี่ก็บ่ถือไดอยู่บ้านเขาเมืองเขาก็ฟังหายนะอ้ายใช่มันนะ
โอ้หายไปหายพวกน่าจืด
นัดซี่ เจ้ากะอู้ยไปบนไปบ้านเสาขี้ลายเนาะอยู่บ้านเมืองเสา
มันนอก
บางทีที่จามเสาจะมีน้ำเฮาได้เจ้าเราไหมาสู้เลย
บ่กิน
เบิ่งได้จานนี่เฮาเย็ดแนวเก่าบ่น่ะบ่ได้เด้
ตบหน้าพวกหน้าจืดบนบาย
เฮ้ย มาแต่งมาครัวกินสวยมาน่ะปีนเกลือมา คนคันสุดกินซะ แม่มันนะ
เออจะไปแล้วจะไปแล้ว
สูบปีนก็เดินมานะกันเดินเข้าโหมาซอยเบียร์กันแหนเบียร์ซึ่งนี่เฮายังลายอยู่เลย
เออปีนหมู่บ้านหน่อยนึงเนาะ
โอ้ยเสียงไปเห็นสาวกี่งามงามอยู่บ้านนี่นะ
ผู้สาวผู้สาวเราเบียกสู่แล้วเราบ่เบียกสู่น่ะฮูบเด้พอเดี๋ยวบ่
โอ้โหมีกันยังบ่ฮีพอเนอะมื้อเช้ายังทายต่อซะ
แนวนั้นแล้วสู่เฮ็ดเบียกเฮ็ดเบียกก็เด้อมันเลวซะเนาะเฮาอีดเนาะนี่หลาวหัวหน้าหูหัวหน้าที่ใหญ่เฮาแล้ว
เออโอเคโอเคโอเค เจ้านี่ไปอาบก่อนกำแล้วไปอาบก่อน
โอ้ยหนาวอาบบ่ได้บ่เฮานี่
ผู้ทีมงานอันจะหายแล้ว รับเพื่อนยังบ่อาบโดยเฉพาะอัน ที่น่ะแท็กซี่เหมือนกันน่ะ เพื่อนยังบ่อาบ
ซีนั่นเอ้ย สาธุสาวติ๊กมาอาบเนาะจังย่อเขา
ที่สัตว์เนาะ
เอออาซะอาซะนะ
โอ้ยเนาะมันนี่เนี่ยหนาวเนาะเขาจ้าบเลยเอาป่ะ อุ้ยเดี๋ยวจู้นี่จู้อันนี่น้ำห้ามากินกันกูบาแม่เน่
แม่นว่า เขาเข้าอาเฮาก่อน
ไปไปไป
เสียงมันเห็นไม่ได้เสียงโยกเขาน่ะ
โอ้ยดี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  โอ้ยหนาวหนาวเกินนี่สูจะอาบเอ๊ะ
เอาเว้ยกูเคยแล้วอาบนี่จุดเตือนแล้วก็หลานมีเงินหนาวว่าเขาเจอมันไม่ให้หนาวนี่ก็เคยเดี๋ยวนี้กูอาบน้ำ
โอ้ยสลามาคือว่าหนาวแต่หนาวว่าไปนี่นะ
ก็หนาวหนาวซ้ำหนาวจบ
อาบน้ำแล้วหน่อยนี่น้ำไม่เนอะ
เออหน่อยเจ้าเราหายไหม เมตุซาเมมันใหญ่ยุ่นเกียนมันจะเบอร์เกียนหายก็ลงเลย
โอ้ตัวแห้งตัวแห้งตัวแห้งเนี่ยน่ะเป็นสังเลยอู้ใหญ่มันแล้ว เป็นสังเลย
เอออาบแล้วหน่อยเสือที่มาหรอเราหายเมื่อเนอะ
เออมาแต่เนอะ
เมื่อกูบ่า ติ๊กบะใจนี่ <coughs> มึงมักมาแน่
มึงก็จะเล่มึงเข้ากันเล่จะมีผู้สาวแล้ว มาน้ำบ้านเตรียมสาวแล้วนะ
คือว่าเบิ้งมันคือว่ามันจะมักมึงไงเนาะ เดียงมึงไปเดียง
เออแมนก็ว่า โอ้ยมึงก็มักกูเน่
ไออาร์จะเมื่อกิจกรรมแล้วนะ สุบานี่แล้วก็น่ากว่าโซบาสมพักอยู่กันแคบเนี่ยนะคือจะแม่นนี่แล้วนะเนาะ
แม่ยางมา
สู้ก็ยึดยัดมาเป็นแล้วเนาะ ยึดเมื่อนเสาเมนกว่าวอนบานนั่นเฮา
อ่ะที่กินได้เราไฮนะ
บ่เคยกินโอ้
ไปน้องจวนไปกิน
ไป เม็ด
โอ้พอดีเบาใจมาเอ้าซี่มึงแม่โอ้ยเราสายเซฟเลยเซฟบานๆเด้
ต่อต่อต่อสองคน
เหล่านี่ยังน่าซื้อบ่คือว่าเจ็บจ้ะว่ะ
อันนี้อัน อันละก็ธรรมศาสตร์ไม่นี่นะเฮ็ดเลยอันธรรมศาสตร์บ่มีสารเคมีอันละพ่น
แบบว่าธรรมศาสตร์บาดเฮาเลยแม่เนาะ ยึดแบบว่าธรรมศาสตร์เลยแม่เนาะ
เราหายบ้านนอกนี่เซฟเนาะ
เออเจฟโอเราไฮนะย่ำบุญย่ำงานมากินแต่เราไฮรออยู่วันนอกวันหน้านะ แต่ว่ามื้อไรอาจจะไป
มื้อเช้านี่จะเก็บภาพแต่เช้าแล้วจะออกไปแล้ว
อีนี่ มึงมาให้สั่ง กูมาเวียมางานโอ้บ่แม่นมากินเหล้าอ้อมนะสูโอ้
อะไรประเทศนั้น
กูจะสั่งเยอะเดี๋ยวนี้
สิไปเฮือนสุรไปได้สูนี่
สิไปละไป แต่เจอสายแล้วไปป๊าบสุน่ะสุยังบ่ฮู้มั้ง ปัจจุบันนอกนี่
หาอุบาจะเป็นอันนี้ผูกกับบุมากเราไปติ๊กเบื่อน่ะไป
จอเนาะเพื่อนเขาบ่เถียงกันเนาะ
เออจังบานี่เอ็งรู้จู้นี่สาวเหล่ามาสู่เฮา ล่ะมาให้มันใหญ่เท่านี้ว่ะเนาะ
แม่มาแล้วเขาพอเนาะแม่เนาะ
เออเมากับพักผ่อนหน่อยนะ
โอ้ผมนอนมาหลับจึง เน็ตซี่ตื่นนี่ ตื่นเขานอนแล้วนี่ เขานอนแล้วตื่นนี่ จุบัน จุบันนอนกูจะนอนละ นอนบ่หลับมาลองไปกินเหล้าออมซะ อันออมออมนี่คือที่เสพนก ไปมึงมึงเขานอนเหรอ ไป อยากป้าว่าจะมีนะ นี่น่ารักกินได้ ลองรูดเบิ่งเนาะ
กูรูดบ่คืนว่ะ อืมบ้าน กินนี่ กินนี่ครับนะ
อืม ลักกิน
อันนี้ข้าไม่สั่งอันนี้ อืม
กูบ่ฮู้คือจิแม่นเอาน้ำใส่นี่เนาะ
อู้กูเฮ็ดลองมันเนอะเม็ดแล้วนี่
ปานจาบานตายเนาะเฮายังใหญ่ซ้ำมาเลย
กะมีกะมี
อืม
บางทีที่จามจะมีน้ำเฮาแล้วจะเอาเหล่าไหมาสู้เลย
มันนอกมันนอก มันนอกนะ
บ่กินตก
เบิ่งได้จัง
บ่กิน
สู้เลย
บ่กิน
เบิ่งได้จานนี่ฮะเย็น
อยากกินเม็ดกับเขา ไหมเนี่ยเห็นหนังสือ เอาเสือเอาเสือเสือ
สตางค์ละฮือ
อืมเสือ เห็นหนังสือโอ้ย กินขี้มือมือเรา
น้ำเม็ดแล้วเอาน้ำซะไหม
อืม
อันนี้นี่สเอาไหมซัง
ให้เราซื้อให้เราซื้อให้แรงกว่า
ภาษาหน้ามีวะป่ะเออเหอแหงหน้า
อืมไม่
เอาใส่
อันนี้เนาะ
เออเนี่ยสจิตื่นจะมาเห็นเฮา
อืม
เออเออเออ เจ็บจังเจมนะของจูไปจูบันจูนาจืนเอามานี่นะอืม
บ้านบ้านเนาะ สะโพกเขาจังมักกัน อืม
เจ็บ
อืมใส่เลย
โอ้ยใครแต่กี่แล้วเฮากินน่ะจะมีตุ้งนำดื่มมันแล้ว นำนะ
บุกเดียวบุกเดียวกิน
กินกินกินต่อกินต่อกินต่อ
เม็ดแล้วไปเอาน้ำห้วยมามึง
อืมอืม โอ้ยลายตายป่ะ
อืม
อุ้ยจะนอนในวันนี้นะ
อืม
โอ้ย
เออกินก่อนกินก่อนเฮ้ย
โอ้ยตาลายแล้วโอ้ยเจ็บหัว
อ่ากินมากินมากินมาอืม
อ่า อืม
อืม อืมอืม
โอ้ยลายตาเมาแล้ว
อ่าอย่าอย่าถอยอย่าถอยกินมากินมากินนี่
อ๋อ โอ้ยใจเป็นสังเหล่าออมซอยเนาะ โอ้ยบ่ไหวแล้ว โอ้ย โอ้ย
โอ้ย
เจ็บหัว
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย
อืม
กินมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืมบ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย อืมเออเออ เออ
โอ้ตายตื่นนี่ตื่นได้ไหมนะ สู้ไปเฮือนเหรอ
โมเมนต์เขาลักกินเหล้าให้เนี่ย
โอ้แม่นแล้วไม่นั่นแล้ว
เอาตื่นตื่นตื่น
กลับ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 
ไอ้สิ
เออเออเออ
ตื่นได้แม่ไปเฮือนบ่ไปกว่า
โอ้ยผมยังเมานะ
บึ้นเบิ่งไอ้แม่จะตาน่ะบึ้นเบิ่งไอ้แม่ว่ามันหุ่งเหรอให้หุ่งน่ะ
ไปก่อนเด้อสินะ
บ่ไปอ่ะ
ไปไปไป
บ่ไปบ่ไปไปก่อนดู บ่ไปอ่ะ
เอาไปเจอกันก่อน
เลยเสียงฮุบนี่ไรเม็ดนะ
โอ้มีอะไรเม็ดโล
เออไรเม็ดเลยไปเฮือนเลย
เออรถเขากระท่าอยู่ตื่นหั่นเดี๋ยวดิไป
ติ๊กเดียงมันนี่ก็น่าหนอกยินสว่าสันจะไปแต่เจ้านี่เนาะ
อืมมันนี่ก็ว่าสบายจิมานะนี่ถ่ายนึงจมเย็นสมากว่ะ
เจ้าไปจะมาบ่เนาะจะหาวันเจียงกินเสาเอาห่อเขาห่อเอ้ยจะไปกินกลางใต้กว่า
ท้าเรียนหนึ่งจมที่มาแล้วคุณน่ะ
งามบานนี่เนาะ สุดยอด
สิจะไปแล้วกว่า
เออไปมื้อนี้โล
มันมีสังหาไว้ดิมีเต้ออมปลาเละเสือก็มาเซาห่อของง่ายเสาไปกินน้ำตาลเนอะ
เออเขาขอบเจอเนอะของภาคของตอนน่ะ
อุ้ยจะไปเลยกว่าฮาวายกินเจ
เออจะไปเลย
มีสังหารว่ะ
โอ้เนาะเขาญาติสิเนาะขอบเจอเด้อ
อู้ยัดเองเสียวเอาอุ้ยอู้เห็นสักเตือเลยที่นี่น่ะ ถือว่าคอนไปเฮ้ย
เจอแล้วเขาจะออกไปจากบ้านนอกฉันนั่งกินเลียดอยู่เขาจะ
มิงก่อน
อยู่ยากเนาะ แม่เนสี่หลินอยู่หนาจืนเอาสังหาซะละมั้ง
เออนี่ประคอนอามาเหรอโอ้
ไม่
มาลักเอาเถอะน่ะ
อืมยังประหยานมันจะมันว่าแล้ว
ไม่ มาลักเอามา
ไปชิม ค่ะ
ใครไปให้ก็ไปให้ตัวฟัง
โอ้ยเขาทีมหรอกไปไปไป
อาจจะไปก่อนเนอะ
ไปแล้วโอ้ไอ้ที่ไปแล้วโอ้
สุลีเนอร์